สบายดีทุกคนหลังจากที่ไปทรงพญโโปลงห่มลงเย็นแล้วเนาะืติมสตอมมานจะเลยกระเตรียมพักขเขากาลังชิลงไปใส่บาอยู่นะทุกคนอีกมือหนึ่งซองมือพลัดชดายแจกเขาทำรุ่นหลังจากอาพุปป่าแล้วเนาะมือนี่กเนี่ยคู่สิมะเขาจะเอิ้มาะเที่ยเกาะสีมะสูตรบบสูตรผ้าม่งคู่นี้เนาะ กำลังเตรียมให้ก <don 't S 1> <Arrow> so ินหาแบบเออเนี er ่ยที so so <sun> ่พ wow ี่น้องที่ชิมาอันนี้น่ะแกงหมักพักแกงหมักพักใส่แค่เนี่ยใส่กระดูกมูจ้าใส่กระดูกหมูได้พี่น้องมาได้พี่น้องเลยส่วนไม่อย่างเอ็มพันเอ็มบอกมีมากินเป็นท้าวว่ะสิกินยี่บวกกินอยู่ขั้นภาอันนี้ว่าแล้วมาสิพาหยกินแบบขั้วเลี้ยนโอ้ยช่้นยูเยอย่าโฉกเขาได้ใช่ยุ้ยใช่ยุ้ยหยอกให้ซื้อ พี s <S m m up, ่น้องหมักม like mm. ี่ด้วยนี่ยหมักทุเรียนนั้นแข็งก็เลยกินหมักมี่นาะกินหมักทุเรียนนี่กับว่าเป็นน้ำคือการเป็นน้ำคือกันนารมันบคือหมักทุเรียนว่าน้ำคือเดียวเนาะแต่ว่าอันนี่นะอันหมักทุเรียนแข็งเลยเนาะก็เลยกินอันนี้เล่นสด่ายวอ็มด้านข้างมีอันน่วยบาน้องเอ้เนื่องได้ยี่หกมันสองมวยหมดเป็นยังคือโบแข่งจังเลยคุยเด็ดอยู่บ่อน แสบแลวแกงเสือมี่ะน้มแกินนังขีเคี้ยวหน่โยแกงไอ้้นเนียนอกขั้นเลยกินได้ทั้งหมดทเห็นล่ะออาหนงย่างลยคนาไเอามาแกงไชนีเดะัวรกผัวดินเลยแกงอย่างเครื่องชินอยงนี้คำ้นนีันในจอยกเค็ดก็ใส่มีข้มแส็งอัน้ักกะลันะไส่ไก่ออนมแไก่เแกหรือว่ปานมบงเปย่างูเดือดละลายๆหน่อยอย่างนี้ออนเดือนน่ะผพาแล้วมันช่วเลี้ยงอยละมันก็เลียงบัตรคอย ไล่่ะา like nah ่ะพาอ้าตูเอกชุก hmm. กันนะซชุบีนี่อักีชุเอเอะไรมันคือว่าเรื่องแบบมือหนมันก็ลอก๊กกันว่ะมือลกกมือนมอนาเรื่องเหลืองนะมือนดเรื่องออกสมมนะพบกจ้ย่อมแนวดียว่าย่อมยางมากนแลวเอาไว้ทั้งยางนะเห็นไหม บ่งองมาทุคเลยวียนนี้กับมละค่ะเนาะมียาอกโเลียนนัน็ามียาเออจะนกคเหตอะจะหสิเห็ดอันนี้เบ่งไม่แอมพาบกีก่อน้นันแลวโนั่นใช่าจะำความเบื่อห้หันเคนหุมาได้หันเดียวพุ่นพุ่นพุ่นบอ นองสิเฮดแม่น้หมนักพักเตียงเซมูเลบด้มหังได้ทบางหมังนี่ด้วยพงโบโบนอกว่าเอามาพักไม่ด้เลยที่้านเขาูรอบนังฝังออขาูเป็นตัวใหญ่ดูาห ไปสิหมักพากพี่น้องเปลี่ยนเลยเด้อเปลี่ยนมันแต่เจ้าเปลี่ยนเอามาเป็นพักกระรมอะไรแบบนี้เผ็ดกะลังเห็ดจังนี่เด้อมาทุเรียนากินไ้ไหมตาวมุดหัวหเบิ่งหอแลวมักนอย่ลเออเออหัวกินพักหุ้วเงหวยหนานาหนผักอยูพี่น้องมาเด้อไม่แอมเป็นคนพามาทุเรียน ม c ถลิ่มมีอย่างอะต้อแพี่น้องอ่าเสียกินด้วยเสียดี่พี่น้องเอะมามบะพี่น้องวพี่น้องวกเด้อมรียนมพี่น้องสกับแสบตองได้พี่น้องเไีน่ลูกปาแม่อึฟองเอาไปไหมข้างไหนเสดพี่น้องเลยกระเจียบใคบหรี่พี่น้อง ว่าไปตาว่าไปตัดคนป่านก็จะข้องมักมีใช่ปะเสียบก็ไว้ด็ดปานเสียหรือว่าเสียบสะดุดปะไ่เสีเบกัน่างดีดมังกรว่ะมเหืออย่วกันไเหงือี่พี่จ้เ่บ่าเนย่ะไม่เสบพกันอันแรกเสยบตาเหรอเบิ้ลยอมวยขนาดเล่าก้าหัวไว้ควบมันดกหมูเลยคขาเขามาเอาคือรากาตาตา ยาจะบมากินน้ำนะจะบ้าหัวใจายไเขาจะเยมื ja, ่อหมมาเัน้าาหจือนา่ะเขาจะพังกี่บบอยู่ค่ะถ้าคไปจไ่ไปไมามเดือนหนเดือนอันเดือนลุนี้กี้จะมากูเห็นเือจะอนะไี่นองไก่ไข่เนี่ยขึ้นตรงไก่ ไก่ไข่ไก่หนอหน่อยจะไก่นะหน่อยวะไก่ปลาไก่พันปลาไก่้าเลยวะพี่น้องมาหรอตลาดน่อยเนาะงูนเห็ด กระดอยฮถอะจื้อโอ้อืงอืงกับนี่พี่น่องเลยว้าช่าเลยเก็ดเพาะอึงตักข้าวแห้งลอยตัวมาดูตัวนี้ตาวกติป่าอะไหนะ ปัดตองวที่อย่เทีหนีเรอ่ะเดยันลายเ็ดลายห้างเลยเ็ดรวมแบบรวมนมันแข่งกับนีุ่กคนนอไม้ิมันแข่งจิมันแข็งจิกกับมัแขงอันนี้ จะดตลที่อากเนทิ t t nice. nice. ้งขาเลยใช่ไหมีป่ะเพงลองเบอีกน่อโซนแต่ละโซนขายเนี่ยอยูนี่กินทุนเอาใหม่เล็ดหอมตันหน้าสูรเรียนกรมีทุรเรียนกมีพี่น้องท่าจุดส้เกิ Vẹp của thảo vẹp vẹp mẹ tôi đi đi hết chuyện là nó găng ăn thôi nè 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 โซดาโค้กน้ำน้ำห้าร้อลสี่บาทสุดอนาบูเมนปาโตน้ำเต็มตอนตอนหน้าลายราปลาปลาน้ำคอ ล้นม่ไร้นอไก่ปิ้งไก่เจอตายเนาะเอาเอาเป็นโลเออเอาเป็นสินมันโลหนึ่ง้องเซ้มนี้ก็นลายโลมาแลสิปลาตองโล สามแสนสองแสนแปดแล้วรูดหายแล้วเป<ห>็นลูดหายปัดตองทุกคนหารลหาจนเหนื่อยโลหาปัดตองอ่นโอ้หาม,มจะบวามเอาอเดินแมนไม่ปมเดินมาตุ่มเดินเ้อพอดีละเชอมเหมือน,นันน

เรดไม่ใส่ตัวง้ออากาศไม่สือ่อแค่ปลาเละห้าปลากันจนเมื่อยป,อปก,ตกติน้าหันกับมี่เหรอนั่งที่ซ้ายมือเลยแต่เรามือว่าอยากได้น้ำเต็มเยอะ <c oughs> มันมืออยากได้นะหะาจนเมื่อยไปพักแล้วพี่ไปแตะเงินไม,ม,ม่มได้พี่น้องขอสาวได้ จอมไก่จอมใส่จานองเนอะนี <that <that ่หวานาค่หนน่าอีหลีว่ะแบบกุ้งว่ะใส่หมักพริกก็อันเด็นี่ก็ไม่อ๋อตั้งแต่ก็เอาแล้วเมียสีเบอรงวับองซีก็สีบโอ้เจิดระวังหน่อยเฉยไม่อยถือเสียจากของตอนมันบระวังระวังปึ๊ดๆๆๆเต้าเฟตเลยกระเดียว เป็นดุสีกันอะพี่น้องส่วนนี้คลิปกับสิมายองคองแขงได้ถ่ายแบบเผาๆาถ่ายแบบเ้าเาอันสื่อเ้าไฟนะก็คือแบบย่างไปย่างมาแบบกระลองคองแขงไปทาเมื่อไงต้องมหลวกปาาด้วย ระวังมันลวกปากเด้อมาตลาดีีนองไดเมนูเด็ดข้าจะลาบเท่าเจ๊ฮอยไปแล้วใช้ถาคัวได้ทุกคนใจอเนีกอเนีกเก่งเล่าเล่ามาใขันเก่งเล่าเมาในขัน เสแล้วะราบเท้าอยากคั้วแห่งเลยลงหมืดลงเว้นเจือแต่อยาาคั้วนะให้เยอะอย่กทามอันเั้นเั้นซานนะว่ามาทามก็นสีพากันยางเียี่ยนแหลกเพราะตอนแหลกไาสีแปลกให้ธนาคารเนาะเพราะว่าก็ก็ะอย่างว่าเราลอคานก็อยาาใส่ไทุกคน S <S <an> ตัลไปยูใช่เ้าไปม,มาน้วตนงเดนน่อนยสงาอมเลี้งกินยิมใเรืองคของทำอมันเมื่อส่งพนนีแหละไฮตอละา ปลาหลุดมันดูมาเพชรคนหลับปลาหลับปลาโตนะทุกวันี่ซุงซาดีนซาจีนไปตลาดมาแหละซื้อแบบเป็นสีนั่นมันเลยตัวสองแสนแปะถามอ่ะถามมาหลอกเองนะแสนเศร้าเพราะว่าข้าอยากเกียณเวลาหลอกเคยสิได้ทูดทูดจังหูมากเหัวตัวนี้ ะไวนเปิดไา่จ์ลื่นไม่จะการของสว่านเนี่ยนิดละคุณพ่อก็้องพ่ออ่ะพ่ออันนึงแม่เลันี่แหละที่หมักงงหมักงงกระสอบวันอเนียวจ้า แบจงครับไม่เงเิ่สมอไม่เเิ่ันยัดโบยัดโบได้พี่เาะมันหดโบแกเป็นั่นแหละข้ากินีนนั่นมึก็ได้เออกินีนโบราณโราเ่เวโเนต์มันยัดได้เนี่ยมันหยดโอไรเนี่อไรบไหนวะไตนแห้งเป็นเ v วียังว่าไอยากข้าวเกะเว้ย แดงคือแทนะ like death, kind of ah. <c oughs> ่ต่นเป็นแม่เกเด้อมีงานตาบ้านหัวตะปูเออคอ้กยืออ้ยแรน่มนะมือถือแ่นี้ดูลุน มันถึงแงมะเบเลยบุตกินโอ้ยนงางส,าสิงงลงพอดีอดปเดป็นตเส,สีสันหนาตาปตเป็นตาเมนเยนเหมยตอนนี้ข้าเจ้าก็กะลังขวหลปปับปลาพี่น้องเพราะว่าผ่าน้อยยคู่กับชิมาสูตร้ามงคุณพมมี่น้องสามเหมะพี่น้องกับิมีผูทาวภูเกม่มาแน,น่ก็เลยเหตุ้าาัเขาสูบเป็นกินเนอะหลับปลาตอง ตอนนี้นอกจากยังอยู่ในพิธีงานของพ่อใหญ่พอยู่พี่น้องเพราะว่าหลังจากที่เอาลงพรมุ่งเรียนแล้วก็มีพิธีแจกเขาถ้ำบุญนะพี่น้องและก็ใส่บาตรนะมือนี่กะ นเนี่ยผู้เนาะพัเพ่นมาสุดพระมงคลซ้าม,มือกระหยัดยิ้พี่น้องไงทุกคนจะดื่มกัเก็บพามาัะพี่พักนองเนาะสุนีก,กับบุคคลมีเวลาถ่ายคลิปไม่ได้ทุกคน